สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนพับโบค่ะ พับโบเป็นสีทูโทนสองสีแบบนี้นะคะ ด้วยกระดาษแผ่นเดียวค่ะ พับง่ายๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะเริ่มกันเลยค่ะ ใช้เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ต้องมีสองสีนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มาเริ่มพับเลยค่ะ พับครึ่งนะคะ แบบนี้นะคะค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราพับครึ่งอีกแนวหนึ่งนะคะ แนวนี้นะคะโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กระดาษที่มีรอยพับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่เล็กลงมานะคะ พับตามไปเลยนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพับมุมนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ เข้ามานะคะ ตรงกลางนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำทั้งสองฝั่งนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปที่พับโบรอบอ่าคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะพับคล้ายๆกันนะคะ ขั้นตอนพวกนี้ยังเหมือนเดิมนะคะถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านบนได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ดึงกระดาษขึ้นไปนะคะ แล้วก็เอาฝั่งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ เข้ามานะคะ พับด้านบนนะคะ ลงมานะคะ พับแบบนี้นะคะ นี่ โอเคค่ะ พับทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เสร็จก็พับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลี่กระดาษออกนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นรอยตรงนี้ไหมคะ ทั้งสองรอยนะคะ เดี๋ยวเราจะพับนะคะ นี่นะคะ พับ แบบนี้นะคะ พับให้กระดาษสีขาวนะคะ ออกมาอยู่ด้านนอกนะคะ แบบนี้ค่ะ สองฝั่งนะคะ นี่ กรีดแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็พับค่ะ นี่ก็จะได้กระดาษเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราได้กระดาษเป็นสองสีแบบนี้แล้วนะคะ เราพับนี่กระดาษสีเหลืองลงมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดนะคะ นี่นะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดกระดาษนะคะ ถึงจุดบริเวณนี้นะคะ ค่ะ ตัดเลย นี่นะคะ ตัดนะคะ ตัดให้ตรงนี้ขาดด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกระดาษนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็พับกระดาษนะ ฝั่งนี้นะคะ ลงมาแบบนี้นะคะ พับทั้งสองฝั่งนะคะ พับกระดาษนะคะ นี่นะคะ พับตรงนี้มานะคะ ตรงจุดบริเวณนี้นะคะ โอเค อีกฝั่งนึงนะคะ พับเหมือนกันนะคะโอเคค่ะ เมื่อพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมีปลายอยู่ใช่ไหมคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะพับเข้าไปแล้วก็เก็บปลายให้เรียบร้อยนะคะ นี่ทั้งสองฝั่งนะคะ เก็บเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ โอเค เก็บปลายเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนี่นะคะ เราก็พับกระดาษตรงนี้นะคะ พับออกมาแบบนี้ ดันกระดาษออกมานะคะ นี่ข้างหลังนะคะ ตรงมุมนะจะต้องชนกันนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพับด้านบนนะคะ ลงมาก่อนนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ด้านบนนี้นะ เดี๋ยวเอาลงมานะคะ นี่ค่ะ พับด้านบนลงมาเสร็จนะคะ นี่แบบนี้ เดี๋ยวเราจะกรีดตัดกระดาษนะคะ มาครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนตรงนี้นะ นี่ ใช้กรรไกรตัดนะคะ ลงมาครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่หมดนะ ต้องแค่ครึ่งเดียวนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพับด้านบนนะคะ ลงมาครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ พับแค่ถึงรอยนะคะ นี่นะคะ ครึ่งหนึ่งนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็พับด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างเข้ามานะคะ นี่นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ พับเข้ามา ค่ะ เมื่อเราพับทั้งสองข้างเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราพับครึ่งนะคะ ลงมานะ นี่นะคะ ให้มันเหลือ ช่องว่างอยู่สักนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะพับอีกหนึ่งครั้งนะคะ เข้ามาแบบนี้ค่ะ นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็พับ ด้านข้างนะคะ เข้ามาแบบนี้นะ ทั้งสองฝั่งนะคะ สอดเข้าไปด้านในนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้โบในสีสองสีแบบนี้เป็นสีทูโทนนะคะ นี่ค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ลองติดกับกล่องให้ดูนะคะ ว่าเราสามารถเอาไปติดกับกล่องของขวัญได้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ หรือจะเอาไปติดกับเป็นถุงกระดาษนะคะ ถุงของขวัญเนี่ยก็ได้นะคะ ก็เป็นโบที่เราทำเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ใครๆก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา iamautotv ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ